สวัสดีครับทุกคนนี่ วันนี้เราพาไปคุ้นไปเข้มน้องข้ามก็มาเที่ยวที่วัดถ้ำเสือครับนี่ คุณอยู่นี่แคมอยู่นี่ เอาข้ามสวัสดีครับก่อน กราบ คุณสวัสดีครับก่อน ไปเดี๋ยวเราไปแลกกันครับว่าวันนี้นี่เดี๋ยวไปคุณเขาจะเดินขึ้นบันไดนี่ครับนั่นก็วิ่งมาแล้วครับ น้องเข้มไปแล้ว อ๋อโมไปใช้น้องเข้ม นี่วันนี้เรามาไหว้พระที่วัดถ้ำเสือครับ เอาคุณนำเลย ข้ามพร้อมไหม โอ้โอ้ไปคุณไปแล้วครับ คุณเขากลับแล้วนะนุ้ย เอาน้องเข้มน้องเข้มมาแล้วน้องเข้มไปเลย โอ้น้องเข้มหวัดดีก่อน ดีค่ะเอาไปเลย เผื่ออะไรก็ขึ้นไปที่ นี่ไงรอน้องเข้มหน่อยไง ไหวเปล่า ฮะ โนแลวิวทุ่งหน้าโนโนโน โนไปคุณแขถึงยอดแล้ว โนโนโนแลน้องข้ามครับขึ้นมากับตากายายกับแม่ครับ เออ ไป ฮะ ก็กิ้งลงไปเลยนุ้ย นี่แหละวิวทุ่งหน้าหนูตรงนู้นมีคาเฟ่ป่ะ วิวสวยอย่างเลยเนอะ ไหวไหมเข้ม ฮะ พี่คุณไปไหนแล้ว ฮะ ไอ้หนูมาถึงหน้าเหรอ เอาเหรอ ขึ้นมาทางไหน แล้ววันนี้ได้ซื้ออะไรเนี่ย นี่เขาตีระฆังเหรอนี่เขาตีระฆังนะเขาตีระฆังหรือเขาตักน้ำเนี่ยนี่เขาตักน้ำ เออไปช่วยแม่ แม่ขึ้นมาไม่ถึงเลยเนอะน้องด้วย เอา บอกแกขึ้นกันเลยนะมาเข้ม ตรงนี้มีทางรถไฟด้วยนี่ มันไม่ใช่มันเป็นทางทิ้งขยะเขานี่ทิ้งขยะแบบเป็นรถไฟเลย ถึงยังครับ มาแล้วถึงยัง ข้ามไหมว้าว พลังมาเลยดูพอเห็นพี่คุณ ถึงยังเย่ เอาพี่คุณไปไหนแล้ว เอา ช้างช้าง ช้าง นั่นไง นี่ไงนี่ไง นี่ น้องก้าเป็นช้างนี่ช้าง นี่ เดี๋ยวก็ลื่นนะเดี๋ยว มา เฮ้ย นี่พี่คุณเข้ามา พี่คุณกับน้องเข้มมาวัดนี้ครั้งแรกเลย
อยู่ในร่มนี่ก็เลยไปซื้อ ไป
นี่เรามาถึงวัดถ้ำเสือแล้วนี่พระองค์ใหญ่เลย เดี๋ยวพี่คุณจะได้ลอมเดี๋ยวพี่คุณน่ะ ทำอะไร ทำอะไร เขาทำอย่างนั้นเหรอคุณ
กินยาเดี๋ยวคุณเล่น ไม่รู้เอาแค่ดอกบัวได้ไหม
ใจเย็นๆคุณใจเย็นเขาว่าอย่างนั้นนะ ถ้าเข้มเขาทำอย่างนั้นนะเข้มทำดีๆหน่อย ออกลิงตลอดเลยอะฮะ เดี๋ยวเราข้อไหว้พระก่อนนะครับ เรียบร้อยแล้วครับไป ไหว้เสร็จแล้วครับ มา นี่วิวทางนี้สวยจังเลยนี่ทางนู้นเป็นเขื่อนใช่ไหม
โอ้ยมาตอนนี้เลย มาตอนนี้เลยมาตอนนี้เลยไม่ต้องรอเวลา รอเวลาแล้วไม่ได้มา
เฮ้ย นู่น เฮ้ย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 ใครมาวะเฮ้ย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  เฮ้ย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  เอาผ่อน เย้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  เดี๋ยวลมแหน เย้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  เย้ เกมเจอพอด้วยเกม ข้ามมาหลาย เออ เอามันวิ่งน้ำแล้วต้องลมมันวิ่งหลายหรือมันวิ่งน้ำวะ มันมาแล้วมาแล้วมาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว แวว นี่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  ไปที่ไหนเสียงดังที่นั่นฮะ อะไรเอาเก็บมาเก็บมา เก็บมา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 พอตกเขาแล้วหน่อยเก็บมา ไปที่ไหนเสียงดังที่นั่นนะผมหน่อยอะ เอาครับนี่ ตอนนี้ได้เวลาลงแล้วครับเราเสร็จแล้วครับนี่ผมเข้มมาอยู่กับพอสักกัน
ต้องบ้ามาไงอ่ะ
คุณกิ่งลงไปเลย เอาล่ะใส่ข้ามอูมมาครับอูมเฮ้ยเอาลงมาดิ โอ้เวลาลงน่าจะไวนะคุณขึ้นอย่างไวเลย นี่ครับเดี๋ยวเราลงไปข้างล่าง นี่ป่านี้สวยจังเลยนี่ ในพวกนี้น่าจะตรงนี้น่าจะเป็นคาเฟ่ต่างๆครับ แต่เราไม่รู้จักชื่อเลยว่ามันคือคาเฟ่อะไรมั้ง โอ้บ้านหลังนั้นหนูนี่ โอ้หนุ่ยบ้านหลังนั้นสวยจังเลยโอ้เหมือนบ้านในฝันเลยอ่ะ นี่ โอ้สวยจังเลยอ่ะ เนอะ
แม่มองไม่เห็น
เนี่ยถ้าเรามีบ้านเรามีแบบนี้นะ
แม่
เดี๋ยวคุณเหลิมไต่ลงไปเลยๆแล้วครับ ที่ทุกคนได้ยินเสียงนี้ไม่ใช่เสียงใครนะครับเสียงแมงวีเวมเกมครับ เดี๋ยว เขมเขาจะโชว์กิ่งแซงพี่ขุนเลยนะเฮ้ยพี่ขุนเลยอีก4 คันแล้วเฮ้ยพี่ขุนเลย5 คันแล้วโอ้โห <laughs> เกือบเบรกไม่อยู่ อ้าวเรียบร้อยแล้วครับวันนี้ เรามาไหว้พระที่วัดถ้ำเสือเรียบร้อยแล้วเขมบ๊ายบาย บ๊ายบาย <laughs> อ้าวขอบคุณมากครับ